ันนี้ถ้าใครเริ่มเห็นข่าวแล้วก็จะเห็นว่าหัวข้อใจความหลักสองการของเราคือการจัดตั้งสิ่งที่เราเรียกว่ายานแม่มาเธอชิปนะครับเป็นบริษัทใหม่นะครับชื่อ SCBX e ถ้าดูโลโก้โลโก้บนเสื้อผมนะครับแล้วโลโก้จะเป็นแบบนี้ชื่อบริษัทจือ SCBX e เป็นบริษัทที่ไม่ใช่แบงค์นะครับอันที่สองเนี่ยก็คือ ิ่งที่เราจะทะําก็คือจะขอหน้าติกผู้ถือหุอห้นในการที่ผู้ถือหุ้นของแบงก์ในการที่จะ,ะทำแชร์ฟอล์ฟไทรต้ SCBX มันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นแคชคาร์แคชคาร์ก็คือแบงก์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมีนโกลทั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ SCBX ในฐานะยางแม่ของรุ b, กและซีจะมุ่งเน้นการเติบโตเร,รืเ่องของโรโดโดยที่ไม่ต้องคอมเพมสโดยที่ไม่ต้องทำภายใต้กรอบของริษัทไอทยนี่ผมอยากจะให้ดูวิชั่นและก็มิชั่นของ uh, s c b x นะครับ s c b x uh, ทุกท่านคงเห็นสไลด์นะครับว่าวิชั่นใหม่ของเราคือจะเป็น the most admired financial technology g r o อ p i อาเซียนะครับทัเสมัออกมาเป็นอะไรได้บ้างผมคิดว่าจากสิ่งที่เราเป็นแม้นะครับขยันกิจการไปสู่ทิศทางที่จะการเป็นบริษัทจุะเบือนในช่วง3-5ปีข้างหน้าจากนี้ Make Finance Simple Accessible Affordable for All to the Power Technology and Innovation นะครับ ซีอทุกคนบอร์ดของแต่ละบริษัทจะมีก v e r n a n c e ในการรันขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทล่านั้นการจะมีเซ็นเตอร์ของปวดหาในการออ t ติมิสเรื่องของ p l i ายน์ซึ่งพวกเราทราบกันอยู่แล้วว่าคอสสปรายน์ในยุคนี้นั้นเะนี่ยมีสูงมากแค่ไหนถ้าเราทำสำเร็จใน5ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าเราจะ achieve customer base สองร้อยล้านคน ผมคิดว่าเราจะเพิ่ม q u a l i Quality Earning ได้ถึง1.5ถึง2เท่าแล้วเราเชื่อว่า Market c a p ของ s b x ในภาพรวมปีที่5น่าจะขึ้นไปน่าจะไปถึง1ลลึล้านล้านอันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเป็นเสาเหลักในการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ดูแลเรื่องของการรักษาโลกของเรา ให้รูปแบบของเราเนี่ยนะครับผมจะต้องใดๆเพราะว่าแบงก์ก็จะเป็นแบงก์เป็น S C B เยียง commercial bank มีโลโก้ไโบโอปกติตึกที่เราอยู่ตรงนี้ที่ราชโยธินก็เป็นที่ทำการของแบงก์